เอ ที ไอ Wonder Wonder ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งชิปในตระกูลนี้ออกแบบมาเพื่อประมวลผลการแสดงข้อความและภาพ สอง มิติ เอ ที ไอ Mach แปด ชิปตัวถัดมาเป็นตระกูล March ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังคงเป็นชิปประมวลผลภาพ สอง มิติ เอ ที ไอ สาม ดี Rage หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอ ที ไอ ได้ขายการ์ดจอที่มีชิปประมวลผลภาพ สอง มิติและ สาม มิติ เอ ที ไอ Radeon ดี ดี อาร์ สองพัน เอ ที ไอ ได้เปลี่ยนชื่อเรียกการ์ดจอเป็น Radeon แทน Rage ซึ่งยังใช้มาจนถึงปัจจุบันรองรับ Transform and Lighting อีก ทั้งยังได้ใส่ฟีเจอร์ Hyper เอ ที ไอ Radeon เอ็กซ์ แปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที การ์ดตัวนี้รองรับการทำงานร่วมกับ Shader สองจุดศูนย์ Radeon เอ็กซ์ แปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เป็นการ์ดจอตัวแรกที่รองรับการทำ Crossfire เอ ที ไอ Radeon เอช ดี สองพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที ใช้สถาปัตยกรรมใหม่ TeraScale รองรับการทำงานร่วมกับ Shader สี่จุดศูนย์ และ DirectX สิบ ศูนย์ เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ สองพันสิบเอ็ด สถาปัตยกรรม Graphics Connect ถอดแบบมาจากสถาปัตยกรรมแบบ ไอ เอส ซี เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี แปดพัน ซีรีส์สำหรับซีรีส์ แปดพัน นี้ไม่ได้แตกต่างจากซีรีส์ เจ็ดพัน เท่าไหร่คือใช้ชิปเดิมแต่ว่าปรับเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นอีกเล็กน้อย เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เก้าสองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่ร้อยแปดสิบ เป็นการ์ดจอในกลุ่ม Mid Range เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อยแปดสิบ สองพันสิบเจ็ด เปิดตัวการ์ดจอในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าร้อย ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สี่ร้อย ที่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพ โดยการเพิ่มสัญญาณนาฬิกาให้สูงขึ้น และรองรับแรงดันไฟฟ้าที่มากขึ้นได้ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ Vega สำหรับการ์ดจอสถาปัตยกรรม Vega ที่ เอ เอ็ม ดี ตั้งใจทำออกมาเพื่อประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับสถาปัตยกรรม Polaris เดิมแล้ว Vega มีจำนวนเชดที่ดีขึ้น Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน Series การผลิตขนาด เจ็ด นาโนเมตร รองรับหน่วยความจำประเภท จี ดี ดี อาร์ หก Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series ใช้โครงสร้าง อาร์ ดี เอ็น เอ สอง Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพัน Series โครงสร้างใหม่ อาร์ ดี เอ็น เอ สาม และผลิตแบบ ห้า นาโนเมตร